ท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลว่าฝนตกนะครับ เรามีหน้าที่ให้มันส่งคน เราต้องใส่ชุดก่อนจะได้เข้าตีม เป็นหนึ่งครับ ครับ ผมเป็นหน่วยรบพิเศษ เอาปืนนะปืนของ ปืนของผมหรือดาบ ผมมีปืนระเบิด โอเคไปครับ รถคันแรกนะครับ
Hello there. How are you?
ว้าวข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเกิดอะไรขึ้น โอ้โห แบกไป โอ้โทษทีนะ โอ้โทษโทษ โอ้ อยากเสียงดังอยากเสียงดัง มา หาลงหาลง เอาหาลงก่อนโอ้โหติดแขนติด นี่เลย เรียบร้อยแขนตายไปก่อนครับไม่เดี๋ยวผมเอาคนดูลงก่อนครับ ตอนนี้นะครับถ่ายเราก็ลงมากันหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาอีกคันมานู้น โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปเลย
Hi. Hello there.
โอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปเลยนะครับ ก็ไปถึงรถคันที่สองที่ผมต้องมาแล้ว
Help you?
พร้อมไหม
Hi.
โอเค โอ้ย
Hi.
จากข้างหลังแล้ว เอ้ย โอ้โอ้ข้างหลังโอ้แหลกแหลก โอเค โอเค โอ้โห เอ้ยจะชนชนชน นี่คือประเทศไทย ว้าย ก็โอ้โหชนโอ้โห นะคะ หลังเป็นไงบ้าง เราจะมาจอดที่ ครับ เอ้ยรถคันที่สอง เอ้ยรถไหล อ้าวแหลกเรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้โอ้ โอ้โห เดี๋ยวผมตัดภาพตอนเอาฐานลงก่อนนะคน โอเคเจอกัน อีกสองคันรถ รถหาย เดี๋ยวผม
What's up?
What's up?
ตอนนี้เรา ก็เอาคนลงมาแล้วนะ
What's going on? Hi.
เดี๋ยวผมไปเอา
Hey.
Hey, what's going on?
รถมาก่อนแป๊บหนึ่ง เรา ก็ รถมาแล้วเนาะอยู่ข้างหลังโอเค
Hey, what's up?
ทหาร วันนี้ เรา ทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
Nice to see you. How's it going?
นาย ต้องไปตรวจสอบแถวนี้เพราะแถวนี้มันจะมีโจรเยอะมาก
Hi. Hi.
Hi.
ส่วนพวกนายไปอยู่บนตึกเพื่อไปดูว่าโจรอยู่บนตึกไหมเข้าใจเข้าใจครับ
Hello. What's up?
กระจายกำลังกระโดดไว้เนาะ
See you.
หากระจายกำลังกระโดดไป โอ้ยโดนเหยียบไปแล้ว อย่างกันเนาะ เจ็บ
Hey.
โอเคแค่นี้แล้วก็ระเบิด โอเค โอเคฐาน คนนายต้อง คนนั้นเข้าใจไหม คนนายต้องบุกไป
Hello there.
เดี๋ยวครับ ก็อยู่บนน้ำ ที่น้ำนี้มัน ไม่ลึก มั้ง ขึ้นไปตรวจสอบเลย พวกนายนี่ไม่รู้เลย ต้องบอกขึ้นไปตรวจสอบเอ๊ะลืมแต่งตัวแป๊บหนึ่งขอเวลานอก แป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวจริงแป๊บเดียวจริง โอเคผมจะถ่าย แต่งตัวนะครับโอเค เป็นคน เอ้ยอาริกาโตโกไซมัส ผม มีชื่อว่า ก็ตก
มันอยู่ที่เอาไปหั่นน่ะขวดใหญ่ๆหั่นน่ะ
ตายแล้ว อ๋อดีไง กล่องตกเลยลืมปรับโหมด นี่โอ้แป๊บนึง ปรับแข่งก่อน ว้าว ปิดไว้ครับ เราจะมาถ่ายทอดสด แป๊บหนึ่ง ขอโทษนะครับขอโทษที่ให้รอนาน นิดนึง ตอนนี้ เอ้ยอย่าบังกล้อง ตอนนี้เราตรวจสอบแล้วไม่เจออะไรดำๆอยู่ข้างหลังวะน่ะ ไม่เป็นไรครับ ตรวจสอบอะไรยังไม่เจอขออนุญาตรอสักครู่ถ้าเกิดขึ้นเราจะมาบอกครับขอบคุณครับ จะขึ้นนะ เจอไหม ทำมืดจังวะ น่ากลัวนะนี่ ทำวะ
Hello there. Can I help you?
ชิดตก ยิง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  โอ้เสริมด้วยเขา เสริมด้วย ปาระเบิดไปแล้วโอ้ย เข้าไปปาระเบิด อุ้ย เดี๋ยว
It's over for you. This is the end.
จะตาย โอ้โอ้ โอ้ โอ้อาหาร มันอาหาร เฮ้ย
Can I help you?
เร็ว เข้าไป ยิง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 ตรวจสอบเช็คเช็ค ต้องไปแจ้งข่าวทางทีวีแล้ว ได้เลยโอเค เพื่อไป กลับไปเดิน จอน หน่วยไหนเนี่ยหน่วยไหน มาตึกบุกก็ตึกบุก มาแล้ว กลับมากัน ปุ้งปุ้งปุ้ง โอ้ย ไปมันต้อง ไม่เอา อืม
It's over.
อย่าลุก อย่าลุกหนุ่ม เกิดอะไรขึ้นไหม แล้ว มา
Going down!
มาเลยกูไม่กลัว กูมึงกลัวอยู่แล้ว เออ เออ เออเกิดอะไรขึ้นฮะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่จริงนะ เราต้องบุก เข้าไปต้อง
Can I help you?
นี่ต้องใช้ปืนนี้ละ <laughs> โอ้โห เกือบไม่รอด โอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะ เราก่อนครับเรา โอ้ ขอโทษนะครับ ต้องเปลือย มันเป็นหน้าที่ครับโทษครับ เฮ้ย เอามามา มาครับ เฮ้ย เก้าอี้ดีสิ เฮ้ย ขอที ครับ เออ จบจบ จบ จบเอาเฮ้ย หลอกหลวงมันหลอกลวงบ่ม หลังมาทำตา ว้าวเอ้ยเก้าอี้ เจ็บ นางโอเคทุกคน ขอโทษที่ช้านะครับ เกิดการต่อสู้แบบ มีผู้เสียชีวิตเยอะนะครับ ประกาศแค่นี้แหละขอบคุณครับ เจอกัน part หน้า Thank you very much.